พวกเธอได้ไปต่อ เปิดรายชื่อ สี่ ชาติผ่านเข้ารอบ แปด ทีมศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหลังผ่านการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปแล้ว แปด คู่ทำให้ถึงตอนนี้ได้แล้ว สี่ ชาติที่สามารถการันตีการผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ สรุปทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น อิตาลี โปแลนด์ โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายคู่ที่เหลือ วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา จีนพบฝรั่งเศส เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที บราซิลพบโดมินิกัน วันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สหรัฐอเมริกาพบแคนาดา เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ตุรกีพบสโลวีเนีย สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะเล่นในระบบน็อกเอาท์แข่งขันกันที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก กรุงเทพระหว่างวันที่ สามถึงสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด